สวัสดีครับ แนะนำนะครับเครื่องพิมพ์พกพานะครับ SEWOO รุ่น LK-P34B นะครับ เอามาใช้เป็นเครื่องพิมพ์สลิปโอนเงินนั่นก็คือพิมพ์พวกรูปภาพหลักฐานการโอนเงินต่างๆ นั่นเองนะครับ เวลาการทำงานแบบนี้นะครับ จะรองรับแค่อุปกรณ์ที่เป็น Android นะ เราต้องหาสั่งพิมพ์เนี่ยโดยใช้มือถือ Android นะครับ <coughs> โอเค เริ่มเลยแล้วก็เอาเครื่องมานะ เปิดเครื่องให้เรียบร้อย แล้วก็มาเชื่อมต่อ Bluetooth ที่มือถือของเรานะครับ ชื่อ Bluetooth จะชื่อว่า SW250E ตัวนี้นะครับ ก็กดเชื่อมต่อเข้าไป กด pair ครับ เชื่อมต่อ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องมีแอปพลิเคชันในการช่วยพิมพ์ตัว Slip Printer ออกมานะครับ ตัวรูปภาพนะ มันชื่อแอปว่า RawBT นะครับผม ตัวนี้นะครับ แอป RawBT นี่นะฮะ ก็โหลดมาเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วบนแอปเนี่ยเราต้องตั้งค่าแอปให้ในแอปเนี่ยมันรู้จักกับเครื่องพิมพ์ก่อนนะครับ ก็โดยการเข้าไปที่รูปเฟืองเนี่ยการตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วเลือกการเชื่อมต่อเป็นบลูทูธนะครับ แล้วตรงเนี้ยก็กดค้นหาครับ ชึบนะครับ เราก็เลือกเครื่องพิมพ์เมื่อสักครู่นี้นะ เนี่ย SW250E แล้วก็จิ้มเลือกเข้าไป ยังไม่จบนะครับ ให้เข้าไปที่ config นิดนึงนะครับ ตั้งค่าเครื่องพิมพ์ก่อน ให้เลือกหน้ากว้างนะครับ เป็น 3 นิ้วนะครับ 3 นิ้ว แบบนี้นะ แล้วลองกดบันทึกหนึ่งครั้งนะครับ มันจะขึ้นว่า save ตรงนี้นะ เสร็จแล้วกด test ทีหนึ่งว่ามันพิมพ์ออกหรือเปล่านะครับ โอเค ถ้ามันพิมพ์ออกแบบนี้ก็คือพร้อมใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็ออกแอปเลย แล้วเราก็ไปเข้าตัวแกลเลอรี่นะครับ หารูปตัวที่เราจะพิมพ์ได้เลยนะครับ เช่น ตัวนี้นะครับ ผมจะพิมพ์ใบสลิปโอนเงินอันนี้นะ แล้วก็เราก็เข้าไปที่รูปภาพนั้นๆนะในแกลเลอรี่ของเรานะครับ แล้วก็เลือกจุดๆๆนะครับ โทรศัพท์ส่วนใหญ่มันจะมีอยู่แล้วจุดๆนะ แล้วก็กดปริ้นเลยครับ กดปริ้นนี่มันจะออกมาเป็นด้านบนเนี่ย มันจะเป็นการเลือกเครื่องพิมพ์นะครับ ถ้าใครไม่ได้เลือกเป็น SW250E เนี่ย ให้กด dropdown ตรงนี้นะ แล้วก็เลือกให้ถูกต้อง เลือกเป็น RawBT นะครับผม เนี่ยมันต้องเขียนว่า RawBT นะ ก็คือเราจะสั่งพิมพ์ผ่านแอป RawBT โดยใช้เครื่องพิมพ์ SW250E ตัวนี้นั่นเอง ถ้าใครมาหน้านี้แล้วก็เช็คกระดาษนะ กระดาษต้องเป็น 80 มม นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มเหลืองๆอ่ะเพื่อสั่งพิมพ์เลย ชึบฟือออกมาแล้วนะฮะ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดตัดออกมาเลยนะครับมาดูหน้าตานะครับ คมชัดอ่านออกทุกตัวอักษรแน่นอนนะครับ ลองอีกสักอันหนึ่งนะครับ อันนี้นะ ก็ทำลักษณะเดียวกัน แล้วก็แค่เลือกรูปที่เราจะพิมพ์ที่ต้องการจะพิมพ์กดจุดๆๆนะครับ แล้วเลือกปริ้นนะครับ แล้วก็กดปริ้นเลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งชื่อเรียบร้อยนะครับแหมเวลาตัดกระดาษก็กดนี่ฮะ ง่ายมากเลย โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อบริษัท ESS SYNTECH เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ